ก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ
ฮะ
ฮะ
อะไร
เหลนนี่หว่า
เป็นไงเลทไปกี่นาที
สี่ห้านาทีห้านาทีห้านาที
สี่นาที สงสัยจอดแวะกินกล้วยทอดอยู่ <laughs> อ๋อนี่สถานี
โอ้โหนี่เรามาเล่นน้ำด้วยเหรอ
นี่สถานีแควใหญ่อันเนี้ย
เออ
ทำไมตอนตอนดูในรูปมันใหญ่นี้ฮะ
ใหญ่ไหม เดี๋ยวพาเดินตลาดเดินสะพานก่อนก็ได้
ไปดินี่ซื้อของมาฝากเมื่อกี้
โอ้โหป่ะ
อุดหนุนป้าบนรถไฟ
เท่าไหร่ถูกเท่าไหร่
ฮะ โอเค
เดินเล่นไหมฟังก่อนมา
เนี่ยครับถึงถึงสถานีแควใหญ่เรียบร้อยแล้ว นะ นี่นะนะ
เดี๋ยวขึ้นตอนนี้ปุ๊บโดดลงฝั่งนู้นได้เดี๋ยวเข้าไปก่อนก็ได้ไม่ต้องโลก
ฮะ อ๋อนี่เดี๋ยวเดี๋ยวมีเที่ยวกลับมาอีกดิ
เนี่ยเสื้อผ้า ผมต้องดูเวลามากี่โมงแล้ว
จำกัดดื่มด่ำกับเสียงเพลงได้แบบไร้ขีดจำกัด
ทิปทิปทิปเอาเสื้อตัวไหนมา
แตะแบนเนอร์เพื่อเรียนรู้เพิ่มเติม
โอ้สถานีนึกว่าจะใหญ่เนาะแค่นี้เองเนาะเนี่ยบริเวณนี้เนาะ
ได้อะแต่แต่เมื่อก่อนเราเราตัวเล็ก
ฮะ
มันโตขึ้นมันก็ดู
ใช่ไหมปกติมันจะมีรถไฟจอดอยู่ไหมเหรอตรงนู้น
เล็กลง สามร้อยวัน
โอ้ รถไฟไม่มีแล้วมั้ง
ไม่มีแล้วนานชั่วโมงประมาณครึ่งชั่วโมงไป
ไม่มีแล้วมั้ง ฮะโอ้ไม่ต้องไปหรอกอย่างนั้นแหละแล้วกินตรงไหนกินตรงนู้นเหรอ ต้องไปฝั่งนู้นเหรอ
มันร้อนงั้น
แล้วจอดรถตรงไหนนี่
จอดตรงนี้งั้นไปกินธรรมดาก่อนก็ได้
ฮะ
ลองมืดๆค่อยมาเออมืดๆค่อยมา
ยังไม่หิวเลย
พาขับรถขับรถไปดูริมน้ำดูดีกว่า
เหรอถ้าขอไปเก็บก่อนไหม จะได้ไม่จะได้ไม่เยอะ
ได้ไงก็ได้
ฮะ เอออย่างนั้นว่าขอไปเก็บก่อนดีกว่า
อืม
นี่อยู่ที่เมืองกาญนะ เรามา
อ๋อนี่นี่
มากินขนมครกนะ เท่าไหร่ยี่สิบบาท ขนมครกอะไร นะขนมครกเจ้าดังใช่ไหม
นะ
ขนมครกอะไร
ขนมครกไง
ขนมครกแม่โป้งเหรอโป้ง
แป้ง
ขนมครกแป้งโม่เออกูว่า
เดี๋ยวหล่น
นะ ใช่ไหม นะเดี๋ยวนี้เราจะขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวกัน ขนมครกแม่โป้ง แป้งโม่ไม่ใช่แม่โป้งแป้งโม่ นะ อ่านไงเป็นแม่โป้งมาเนี่ย นะ เนี่ยสี่สี่ สี่หม้อเลยนะเนี่ย ขอดูตรงนี้นะ โอ้ไม่ใช่อย่างนี้ไม่มี <laughs> ตรงนู้นตรงนู้นอ่ะไปไปต่อไปต่อ บอก
ไหนวัดไทยวัดไทยทุกคนวัดใต้วัดใต้
อ๋อไหนวัดใต้เหรอ ที่ลงมาคนละที่ตรงนู้นใช่ไหม ที่ลงที่มีโป๊กนั่งก่อนแล้วก็ลงมาตรง นู้นใช่ไหม ไม่ใช่ตรงนี้
ฟ้าอันกว้างไกล โหยหา
วัดเหนือครับวัดเหนือ แม่บอกเลยไอ้นี่ห้องน้ำอะไร นี่ห้องน้ำเนี่ย เฮ้ย เอาเหรอ รถยนต์แล้วก็แบบ มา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 แบบนี้มา ฝั่งนี้เหรอ ฝั่งนี้เหรอ อ่า จับหลัง กาญจนบุรี โอ้โหสาขาแปดนี่นะ
เอาอะไร
ผัดโจ๊กหมูใส่ไข่ อันนั้นน่ากินอะไรดู มันเขาเรียกไง
น่ากินนะ หน้าเด้ง หน้าเด้งอะไร หน้าเด้งนี่
เขาเรียกอะไรนะหน้าเด้ง
หน้าเด้งโจ๊กหน้าเด้ง ซีฟู้ด
นี่คือหมูสับใช่ไหม
หมูสับทำเป็นแพรกันมาแล้วหุ้ม
นี่เหรอแล้วเรากินได้ไหม
เออ กินได้สิ
โอ้
โอ้ งานงาน
กุ้ง โอ้โห ตายตาย ไข่ด้วย
อืม
ทรงเครื่อง
เอาแล้ว
สุดยอดเลยนะ ฮะ
เขาเรียกชุดอะไร ไม่มี
อันนี้คือหมูใช่ไหม
หมูสับ
อ๋อหมูลวกด้วยนะ
เออหมูลวก
หมูสับมาทำอย่างนี้ โอ้โหหน้าเด้ง
เด้งมาเลย
ฮะ
เด้งอะไรเนี่ยนะมันจะเด้งเด้ง
เป็นไง โอ้ตาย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  กินไงวะเนี่ย
ก็ค่อยตักไป
<laughs> นั่งไปที่
ถ้ำกระแซ
ถ้ำกระแซผ่านทางที่เขาบอกว่า
อืม
รถไฟสายมรณะ
อ่า
แล้วจะเป็นแบบเป็นที่เขาแบบเป็นอ้อมอ้อมไปที่หน้าผา
อ่าเลาะเลาะ
แล้วก็เวิ้งเป็นน้ำแล้วข้างล่างจะเป็นไม้ขัดขัดกัน
อ่า เป็นไม้เออเป็นเดี๋ยวเรา
มีเสียงเอียดอัดเอียดอัดเลยตอนวิ่งไป
มามันมันไม่เอ็ดไม่มีเอ็ดมันจะมันรางมันไม่ดีแล้วเอ็ด
อ๋ออารมณ์ประมาณนั้นนะ โอ้โหมีสะพานข้ามแม่น้ำแควนะเป็นครั้งแรกที่นั่งรถไฟ
จริงเหรอครั้งแรก
ขึ้นมาบนสะพานเลยนะปกติจะเดินอยู่ข้างล่าง ไม่เคยขึ้น มาบนนี้ โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น ยอด โอ้โหมีไม้ยาวโอ้โหโอ้ยลองลอง โอ้ ลองช็อตลองช็อต จ่ายตังค์ก่อนไหมจ่ายตังค์ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเดินกลับเนาะ จ่ายกันได้เนาะเดี๋ยวเขาเดินกลับค่อยไปจ่ายเนาะ นี่ไงตรงนี้ไงก็มีนะ นี่ฮะ เนี่ยมีที่ตั้งเรียงอย่างนี้ด้วยนะว่างเลยข้างหลัง โล่ง หกบาทใช่ป่ะ
ใช่สองคน
ไม่ใช่
เขาไม่ถึงไม่ถึงพูดผิดเออ
อ๋อ
คนละยี่สิบไอ้ยคนละสิบสองบาท
สิบสองบาทอ๋อ
สองบาทเออผมผมไม่
จากสะพานแควใหญ่ไปที
ใช่ครับ
่
ถ้ำกระแซ
ถ้ำกระแส
อ่าถ้าตั้งแต่ไปยก
เราสามารถมาจ่ายข้างบนได้เลยใช่ไหมครับ
คือถ้าขึ้นที่สะพานอ่ะ
อ๋อเขาไม่มีที่ขายตั๋ว
ใช่ซื้อข้างบนได้
อ๋อต้องมาต้องมาจ่ายข้าง
แต่ถ้าเรา
แต่ถ้าขึ้นที่สถานีต้องมีตั๋วนะไม่มีตั๋วเสียคนร้อย
บน อ๋อ ขึ้นจากที่อื่นต้องมีตั๋ว
ใช่ที่ไม่ใช่ที่มีสถานีอ่ะพี่ต้องซื้อตั๋ว
ยกเว้น
อ่า
อ่าแต่
ไม่งั้นบนรถอะมันจะเสียร้อยหนึ่ง
อ๋อเราค่าปรับ
อ่าเสียค่าธรรมเนียมร้อยหนึ่งครับปรับแต่ถ้าที่สะพานเขาไม่มีที่ขายตั๋วก็มาเสียข้างบนอ๋อขอบคุณมากครับ
ใช่ใช่ อ่าซื้อบนรถได้ใช่ครับ
ขอบคุณครับ
จะได้รู้นะไม่ใช่มึงไปสถานีอื่นแล้วมึงจะมาจ่ายข้างบนไม่ได้นะ
มึงรอจ่ายหมด
เสียค่าธรรมเนียมนะครับ อ่ะ
แผ่นดินท้องฟ้าภูผาลมพัดทะเลน้ำตก พาเราไปเดินไปสู่ความใฝ่ฝันอันกว้างใหญ่ มุ่งสู่วันอันสดใส พาใจออกไปเดินทาง
ความผิดหวัง ความท้อแท้ก็แค่ทางผ่าน ก้าวเดินออกไปสู่ฟ้าอันกว้างไกล กับใจที่มันโหยหา แผ่นดินท้องฟ้าภูผาลมพาทะเลน้ำตก พาให้เราก้าวไปแสวงหาท่องเที่ยวไป แผ่นดินท้องฟ้าภูผาลมพาทะเลน้ำตก รอให้เราไปสัมผัสสิ่งใหม่ๆใกล้ตัวเรา
แล้ว โอ้ฝั่งนี้ โอ้ย ครับโอ้ยไง โค้งไปนู่นใช่ไหม
แผ่นดินท้องฟ้า ภูผาลมพาทะเลน้ำตก พาให้เราก้าวไป แสวงหา ท่องเที่ยวไป แผ่นดินท้องฟ้า ภูผาลมพาทะเลน้ำตก ขอให้เราไปสัมผัสสิ่งใหม่ๆใกล้ตัวเรา แผ่นดินของฟ้า
เออคนดูฝั่งนี้หมดเลย ฝั่งนี้หมดนะ ฝั่งนู้นเมา อ๋อนี่แทนนี้ใช่ไหม
ดังนกโบยบิน
เดินไปสวนไชโยกนี่ไหวไหม เดินไปสวนไชโยก
สู่โลกกว้างไกล
ไกลไหม อ่านี่ถ้ำกระแซใช่ไหม
อืม
ลงตรงนี้เนาะ อ่า เราลงกันตรงนี้เนาะ อืม
เราลงที่ถ้ำกระแซนะ
โอ้โหสถานีนี้นะ มุมนู้นใช่ไหมที่เขาไปยืน
อ่ามุมถ้ำใช่ใช่ถ้ำใช่
ฮะ แล้วทางนี้เขาไปไหนกันเนี่ย
ก็มีร้านขายร้านขายของ
แล้วก็เดี๋ยวจะกลับมา
กลับมาตรงนี้ต่อ
มีเวลาให้เราอยู่ชั่วโมงสิบนาทีเอ้ยชั่วโมงสี่สิบนาทีสี่สิบแปดนาที
ตามเวลา ประมาณเดียวได้คนละสองสองสอง
ฮะได้อยู่
<laughs>
ที่หยุดรถถ้ำกระแส โอ้โหมุมนี้ Amazing เลยนะ ถ้ำไหน อ๋อถ้ำอยู่นี่ใช่ไหมอ๋อตรงนี้เหรอถ้ำกระแซ อ๋อ
ในบางเวลา ไม่ได้จะไปไหน คือเธอคนนั้น คือเธอคนนี้ ยังมีกันและกัน
อ่ะ โอ้โหนี่ นะ สามร้อยหกสิบนะสามร้อยหกสิบ นี่ โอ้นะ ไง สุดยอด ฮะ โอ้โหนี่ ฮะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวถ่าย อ๋อถ้าเกิดลงสถานีนู้นก็เดินมาได้นี่
ยังไงยังไง ก็ให้มันเป็นแบบนี้มันก็ดีอยู่แล้ว ให้มันเป็นแบบนั้นมันไม่ใช่ตัวฉั
เดินไปถึงนู่นเลย
น ก็มันเป็นแบบนี้ฉันมีความสุข
เดินไปซื้อตั๋วอยู่ตรง โอ้โห
ไม่ต้องทุกข์ใจ
ติดขาดเลยว่ะ
คือตัวฉันเอง
ค่ารถไฟสิบสองบาท จากสะพานข้ามแม่น้ำแคว หลักล้านจริงๆงานนี้ แต่ตอนนี้เราอยู่ถ้ำกระแซนะ สุดยอด แม่ว่าอันนี้ใช่ไหม
ไม่ต้องทุกข์ใจ
โหลงไปถึงชั้นล่างเลยนะ ฮะ
ก็มันเป็นแบบนี้ฉันมีความสุข
โอ้โหเว้ย
ไม่ต้องทุกข์ใจ
ดูดิ อะไรจะปานนั้นนะใช่เอาไปเลย
คือตัวฉัน
หนึ่งร้อยห้าสิบล้าน ฮะ โอ้นั่งรถสิบสองบาท ค่ารถสิบสองบาท วิวร้อยห้าสิบล้าน ชีวิตจะเลยเถิดอีกเนาะ